พี่ไม่อยากได้ยินเรื่องคนสุดท้ายคนนี้หรอ จักยังกอดเธอไว้แน่น พี่ไม่อยากฟังแล้ว ฉึก ฉึก เสียงน้ำที่ค่อยๆไหลจากท้องของจักรหยดลงพื้น เดือน เดือนทำอะไร ไอเดชน่ะ มันขี้เสือก อยากรู้เหมือนพี่ ฉันก็เลยวางยา มันทำทีว่าไปปีนเขา และผลักมันลงเหว พี่ไม่ควรรู้อะไรมากกว่านี้ ลาก่อน เธอเอาเอกสารอะไรบางอย่างออกมาแล้วเอานิ้วของจักรปั๊มลงไป แล้วเอากระดาษมาพับยู่ยี่ทำให้สกปรกแล้ววางอยู่บนโต๊ะ จากนั้นเธอเริ่มกรีดข้อมือของตัวเองทำให้บนร่างกายของเธอมีแผล จักรได้แต่กุมท้องที่เจ็บอยู่แล้วมองดูแบบทำอะไรไม่ได้ เดือน เดือน ตะโกนเสียงดัง เพื่อให้หยุด เธอหยิบมีดใช้ผ้าเช็ดรอยนิ้วมือและยัดใส่มือของจักร สุดท้ายเลือดออกมากเกินไปทำให้จักรตุยและนอนจมอยู่ตรงนั้นพร้อมกับเดือนที่สลบไปด้วยกัน หลายวันต่อมาเดือนก็ต้องเป็นแม่หม้ายที่สูญเสียสามีไปอีกครั้ง ชาวบ้านเดินเข้ามาปลอบ เสียใจด้วยนะเดือน ดีแล้วที่เธอหลุดพ้นมาได้ ไม่คิดเลยว่าเสี่ยจักรจะเป็นคนไม่ปกติ เธอเอาแต่ก้มหน้าก้มตาร้องไห้ โดยที่ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ดังลั่น ใช่แล้ว เอกสารที่ปั๊มลงไปคือผลตรวจว่าจักรเป็นคนป่วยจิตที่ทำปลอมขึ้นมา และภายหลังเธอก็เล่าให้กับตำรวจฟังว่าเกิดเหตุทำร้ายกัน เธอพยายามเข้าไปห้ามไม่ให้จักรทำร้ายตัวเอง แต่ไม่วายเลยโดนลูกหลงไปด้วย เดือนห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่ เรื่องจึงเลยเถิดและทำให้เขาเสียในที่สุด เดือนรอดพ้นจากทุกข้อกล่าวหา เพราะคนที่อยู่ในเหตุการณ์มีเพียงเธอ และเดือนก็ได้รับทรัพย์สินทั้งหมดของเสี่ยจักร <laughs> ไอ้พวกชั่วช้า ตุยให้หมดนั่นแหละดีแล้ว แล้วเธอก็ออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อเป้าหมายสูงสุดของเธอ เดือนและสามีทั้งสี่ของเธอยังคงเป็นปริศนาต่อไป แล้วรายต่อไปจะเป็นใครกัน แล้วจะมีใครหยุดยั้งความเหี้ยมโหดของเธอลงได้ รอติดตามกันได้เลย